สวัสดีค่ะอยู่ที่สวนสยามค่ะ เวลาเล่นม้าหมุนค่ะ
ค่ะ อยากนั่งตัวไหนคะ ตัวไหนคะ ม้าเหรอคะ บอกเพื่อนๆสิ
เอามา
เออ ว้าว เครื่องเล่นอันนู้นอาชีจะขึ้นได้ไหม อาชีจะขึ้นได้ไหมคะ
เขาบอกน้องน้องเล่นได้น้อย
อ๋อ กลัวเหรอคะ
กลัว
<laughs> อาชีจะเลือกอันไหนคะ โอ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เค ว้าว เป็นซินเดอเรลล่าเหรอคะ
ใช่
วันนี้อาชีจะทำอะไรบ้าง
เล่นม้าหมุน
และทำอะไรอีก
แล้วก็
เล่นน้ำด้วยไหมล่ะ อุ๊ย มีเพลงที่เรารู้จักด้วย <laughs> ว้าว มาอาชีผมดกเหมือนอาชีเลย ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ในตัวของหงส์นะคะ ว้าว มีปราสาทอยู่ตรงนี้ด้วย
นะคะ ถ้าเราเสร็จแล้วแล้วก็จะไปเล่นในกันไหมคะ
อยากเล่นไหมคะ ได้เลยค่ะ
แล้วมันจะหยุดอ่ะ
เดี๋ยวก็หยุด
ไหนอะที่นั่งของหนู
มีสวนสนุกในร่มด้วยนะคะ น้องอาชีขึ้นไปนู่นแล้ว เดินหายเข้าไปแล้ว อ๋อ จะกำลังขึ้นไปทางนู้น ลงมาเลยค่ะ กอดอกด้วย <laughs>
ป้านะ
ซันนี่
ป้าซัลลี่
ไป เราเข้าไป บ๊ายบาย ว้าว ตอนนี้อาชีกำลังเข้าไปในบ้านนะครับ อ๋อเข้าไปแล้วอ่ะ
คนรอคิวเยอะมาก
โอเค เข้าทางนี้ได้ไหมนี่ อ้าวเหรอบ้านไม่มีทางเข้าว้าวไหนดูสิจริงด้วย โหแต่ว่าแม่เห็นไดโนเสาร์สีฟ้าตัวใหญ่มาก เห็นยังพี่อาชีเห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ยัง ไหนอยู่ไหน อู้ คอยาวมาก